ร่วมสนับสนุนคนเก่ง และนำเสนอเรื่องราวดีๆ โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้า ธนบุรี
เป็นคนที่แบบเรียบง่ายครับแต่ก็ใจร้อนด้วยครับเป็นคนที่แบบคิดอะไรแล้วก็ชอบทำไปเลยครับบางครั้งก็วางแผนบ้างไม่วางแผนบ้างครับเป็นคนที่แบบเฮฮาชอบปาร์ตี้กับเพื่อนพวกนี้ครับส่วนใหญ่ก็สนใจเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์มากกว่าครับแบบพวกอุปกรณ์ส่วนใหญ่จะเป็นแบบฮาร์ดแวร์มากกว่าครับกับพวก embedded อ่า network พวกนี้ครับตอนอยู่มัธยมเนี่ยครับก็แบบเป็นแบบผู้คนคนดูแลห้องคอมด้วยใช่ไหมครับเจอคอมเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่โรงเรียนมันเสียครับแต่ทีนี้แต่แบบผมไม่มีความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับต้องไปซื้อหนังสือมาอ่านเองเนี่ยแล้วก็ search หาแถวอินเทอร์เน็ตผมก็เลยแบบไปหาหนังสือพวก network มาก็เป็นพวกเป็นแบบ basic ขั้นพื้นฐาน network ครับครับมีอะไรก็เป็นพวกโปรโตคอลอะไรเนี่ยครับแล้วก็ซอฟต์แวร์ก็คือตอนนั้นก็ไอ ภาษาแรกที่เริ่มเขียนก็คือเป็น เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็ พี เอช พี ไอตอนที่ผมไปซ่อมเซิร์ฟเวอร์ก็คือ ไปซ่อมไอระบบไอ Wi-Fi Authent นะครับครับ Wi-Fi Authentication ให้แบบโรงเรียนอะไรเงี้ยครับและตรงนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของผมผมก็ทำมาเรื่อยๆครับก็ลองแบบมาคิดทบทวนดูครับว่าแบบทำไมเราแบบใช้เวลานานกับไอ้สิ่งสิ่งเนี้ยก็เลยแบบลองไปคิดดูว่า ทำยังไงที่เราแบบจะไอ้ซ่อมอะไรพวกเนี้ยให้มันได้เร็วขึ้น ก็เลยสนใจแล้วก็มาหาไอ้พวก ไอ้วิชาคณะอะไรที่มันเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์บ้างพอดีช่วงนั้นอ่ะมันมีไอ้ค่ายค่ายหนึ่งครับชื่อว่าคอมแคมป์ค่ายนี้จะเป็นแบบค่ายที่แบบเปิดโลกเกี่ยวกับวิศวกรรมคอมพิวเตอร์เนี่ยผมก็เลยส่งเข้ามาแล้วก็ตอนเข้าค่ายนี่ก็รู้สึกว่าแบบพี่ๆเป็นกันเองมากครับแล้วก็ทำให้ชอบชอบชอบกับศึกษากับคอมนี่มากขึ้นเรื่อยๆครับแล้วทีนี้อ่ะจนวันออกค่ายครับก็รู้สึกว่า เรียนเรียนจบม.ปลายเราต้องมาเข้าที่นี่ให้ได้แน่นอนครับฮาร์ดแวร์เนี่ยผมคิดว่ามัน มันมันเป็นอะไรที่แบบ basic ครับคือเราเรามองแล้วเราเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรมันได้ครับซอฟต์แวร์นี่คือเราต้องจินตนาการทุกอย่างครับแบบเราไม่สามารถจับต้องได้เราจะรู้ได้แค่ตอน result ผลลัพธ์สุดท้ายแค่นั้นครับว่ามันทำงานได้ไหมหรือว่ามีปัญหาไหมแค่นี้ครับแต่ฮาร์ดแวร์นี่คือเราเขียนโปรแกรมไปแล้วก็เราสามารถ debug แล้วก็ เราเราสามารถได้รับผลแบบ ทันทีทันใดครับแบบถ้าเขียนโปรแกรมแบบให้รถวิ่งมันก็วิ่งไปใช่ไหมครับได้แค่นี้ครับปีสามจะมีวิชาหนึ่งครับเป็นพื้นฐานเลยครับแบบ ที่ชอบมากครับเป็นวิชา Embedded System ครับผมปีสามเนี่ยแบบจะเรียนเกี่ยวกับโปรโตคอลของ ระบบ Embedded ทุกอย่างแล้วก็เป็นเรียนรู้แบบการใช้งานโมดูลการเชื่อมต่อพวกนี้มาครับแล้วก็ตอนนั้นก็ ชอบรู้สึกว่ามันใช่แล้วครับทางนี้แล้วก็กลับไปบ้านก็ ไปทำไอ้พวกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆให้พ่อให้พ่อแบบเครื่องเปิดน้ำเปิดปิดไฟเนี่ยครับตอนนั้นก็คิดแค่แบบให้มันทำงานได้แล้วก็ช่วยแบบแบ่งเบาภาระพวกนี้ได้ก็พอแล้วครับไม่ได้คิดแบบขนาดว่าจะทำเป็น product แล้วก็ออกขายไปให้คนอื่นใช้เนี่ยหลังจากไปปรึกษาอาจารย์ครับอาจารย์ก็แนะนำพี่คนหนึ่งมาพี่แกทำโปรเจกต์เกี่ยวกับระบบปลูกพืชอัตโนมัติอยู่แล้วครับก็ไปคุยกับแกเนี่ยพอดีผมผมก็ชอบเกี่ยวกับการเกษตรด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ embedded พวกนี้ด้วยก็เอาไปช่วยกันประยุกต์แล้วก็สร้าง โปรเจกต์ขึ้นมาโปรเจกต์หนึ่งชื่อว่าโปรเจกต์ชาวไร่ครับพูดว่าเป็นแพลตฟอร์มแพลตฟอร์ม ดูแลพืชแบบไฮโดรโปนิกครับทำให้แบบคนใช้เนี่ย ไม่ต้องใช้แรงงานเยอะ แล้วก็ควบคุมผลผลิตแล้วก็ปริมาณได้ครับก็หลังหลังจากที่เอาระบบที่ผมสร้างนี่ใช่ไหมครับไปให้พ่อใช้ครับพ่อก็บอกเออมันมันมันก็ใช้ได้ดีก็คือใช้ได้ครับพ่อแบบอยากได้มาอีกอันนึงโปรเจกต์เนี้ยมันทำให้แบบเราคือผู้ใช้อ่ะจะลดค่าใช้จ่ายในการในการ จัดสรร resource ของการปลูกผักนะครับแล้วก็ลดคนงานลดค่าใช้จ่ายเพิ่มผลผลิตครับแล้วก็แผนในระยะยาวของเราครับ ก็คือเราจะเอาแพลตฟอร์มเนี้ยไปประยุกต์กับการปลูกพืชโดยใช้ดินผมคิดว่าเทคโนโลยีสมัยปัจจุบันเนี่ยคือมันมันไปไวมากครับก็คือคือการการทำเกษตรแต่ก่อนครับคือมันต้องใช้คนใช่ไหมครับคนเนี่ยมันต้องมีทักษะและความรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชนั้นๆอยู่แล้วครับแต่แต่ก็คือถ้าเราเอาเทคโนโลยีไปประยุกต์ใช้เลยครับคือผมคิดว่ามันง่ายต่อการจัดการพวกนี้มากกว่าครับเช่นแบบสิ่งที่เราแบบทำทุกวันเงี้ยแบบเดินไปเปิดน้ำปิดน้ำนี่ครับคือไอ้พวกเนี้ย ตอนเราเดินมาเนี่ยมันก็ต้องแบบใช้แรงงานคนอยู่แล้วใช่ไหมครับคือเปิดแต่ถ้าเราใช้เทคโนโลยีเนี่ยเราแค่เอาแค่อุปกรณ์เนี่ยไปติดไว้ที่ จุดจุดที่เปิดน้ำแล้วก็ที่เหลือก็ programming นิดเดียวแล้วก็สั่งสั่งงานผ่านอินเทอร์เน็ตมือถือ ไอ โอ ที พวกนี้ได้เลยครับสำหรับผมนะเทคโนโลยีมันมีประโยชน์มากสำหรับงานด้าน การเกษตรเลยครับตอนตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าแบบจะไปแบบทำอะไรใหญ่โตขนาดนั้นแค่แค่แบบทำให้ใช้แค่ตัวเราเองแค่นี้ครับพื้นฐานผมครับมาจากแบบ เกษตรกรรมอยู่แล้วใช่ไหมครับก็แบบทางบ้าน ทำการเกษตรอยู่แล้วแล้วก็ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กเลยครับว่าแบบแบบการเกษตรมันทำยังไงอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ทุกวันนี้อาชีพเกษตรกรนะครับ มันเป็นอาชีพที่แบบถามใครเขาก็ไม่ค่อยอยากจะเป็นมากเท่าไหร่เพราะว่าแบบอากาศมันร้อนมันแบบผลผลิตพวกนี้มันต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศพวกนี้ใช่ไหมครับ ไอผมคิดว่าไอปัญหาที่แบบทำไมคนไม่ทำเนี่ย เราน่าจะมีวิธีแก้มันนะจึงเป็นแบบที่มาสำหรับการคิดโปรเจกต์ชาวไร่และก็เป้าหมายตอนนี้ก็คือทำทำระบบแล้วให้คนอื่นใช้ด้วยครับอ่าก็ตอนนี้เอาไปทดลองที่ฟาร์ม ฟาร์มอยู่ที่แถวๆมหาชัยครับครับผมตอนที่เอาไปให้ลุงแกทดลองครับลุงแกก็บอกก็อยากได้ระบบพวกนี้เหมือนกันแบบอยากได้อะไรที่แบบใหม่ๆเข้ามาลองทดลองใช้ครับเพราะว่าลุงแกแบบมีความรู้แบบเทคโนโลยีบ้างแล้วครับแล้วก็แบบการปลูกผักพวกนี้ก็มีอยู่เรามีการสาธิตมีแปลงต้นแบบอยู่แล้วครับแบบสามารถแบบคือเราเอาระบบเราเนี่ยไปติดกับแปลงต้นแบบที่เราทำแล้วก็สามารถให้เขาแบบ รู้ผลว่าแบบมันดีขึ้นนะหรือว่าลดลงยังไงครับคือมันมันสามารถเก็บเก็บพวกนี้ได้ผลงานนี้ตอนนี้ก็ส่งอยู่ที่เอ้ยตอนตอนนี้ส่งส่งไปทั้งหมดสอง สองที่ด้วยกันนะก็คือที่แรกเป็นสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติแล้วก็ที่สองเป็นในของโครงการเถ้าแก่น้อยของกระทรวงวิทย์ตอนนี้ของเถ้าแก่น้อยยัง ยังไม่ประกาศครับก็คือประกาศเดือนหน้าครับแล้วก็ของสำนักงานนวัตกรรมเนี่ย เขาให้ทุนสนับสนุนมาแล้วครับอยากทำโปรเจกต์นี้ให้เป็นแบบสามารถนำไปเป็น product ได้แล้วก็ขายได้ครับ แล้วก็หลังจากที่เรียนจบคิดว่าน่าจะกลับไปอยู่บ้านแล้วก็ไปปลูกปลูกผักในรูปแบบต่างๆโดยใช้ smart farm ระบบที่เราสร้างเนี่ยควบคุมแล้วก็ดูแลผักแทนเราครับหลักคิดในการทำงานของผมก็คือคิดอะไรก็ทำไปเลยครับเพราะว่าแบบมันถ้าเราคิดแล้วก็ เราไม่ทำครับมันก็คือทำให้เราเสียโอกาส ในแบบที่เราอาจจะได้อะไรสักอย่างมาการเริ่มต้นที่เร็วกว่าคนอื่นนะครับจะทำให้เราอ่ะสามารถพบกับปัญหาและก็หาวิธีในการแก้ปัญหาได้เร็วกว่าความผิดพลาดความล้มเหลวมันทำให้เราแค่แบบเรียนรู้เอาความรู้ที่เรามีไปประยุกต์ใช้ได้เลยแรงบันดาลใจของผมก็คือครอบครัว ก็คือเราอะทำทำยังไงก็ได้แบบให้ให้ครอบครัวเรามีความสุขแต่เราก็ต้องไม่ไม่เป็นทุกข์ด้วยนะครับ <laughs> สำหรับน้องๆที่อยากทำสิ่งดีๆนะครับก็อย่ากลัวการเริ่มต้นครับผม คิดแล้วก็ลงมือทำได้เลยครับแล้วก็อย่ารอโอกาสซึ่งโอกาสอ่ะมันไม่ได้มาบ่อยๆครับผมและก็หลังจากที่เราลงมือทำไปแล้วครับจงทำให้สุดความสามารถครับ
ก็ถ้าพูดถึงทอยนะครับก็คือเขาจะเป็นคนที่ขยันครับแล้วก็ตั้งใจนะครับแล้วเขามีความมุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่เขาเชื่อมั่นค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเวลาเจอปัญหาเจองานอะไรเงี้ยครับเขาจะสู้ไม่ถอยแล้วก็มีความคิดที่พยายามทำให้ทุกอย่างที่สุดแล้วก็ทุ่มเทกับงานค่อนข้างมากครับปกติแล้วนะเขาจะเป็นคนที่มีน้ำใจมากครับทำงานร่วมกันถ้าอะไรที่ไม่เหนือบ่ากว่าแรงเขาแล้วถึงแม้เป็นงานที่นอกสโคปเขาก็ยินดีช่วยแล้วก็ทำให้คนอื่นโดยที่ไม่คิดมาก
ทอยเขาเป็นคนกระตือรือร้นนะครับ คือเวลาเราเราคุยเรื่องใหม่ๆเงี้ยวันรุ่งขึ้นเนี่ยเขา เขาจะไปค้นคว้าหาความรู้มาเพิ่มเลยนะครับเขาเขาเป็นคนมีน้ำใจนะครับ เวลางานกลุ่มเนี่ยก็ต้องออกไปซื้อของไปนอกสถานที่เงี้ยเขาก็จะอาสาไปให้ครับ